เมืองชายแดน แคว้นขุนด่าน ชุมชนโบราณ สายธารภาชี ชาวอำเภอด่านมะขามเตี้ย ชาวหมู่บ้านหินแดน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือก กำนันผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมู่บ้านหินแดนอยู่ในเขตปกครองอำเภอด่านมะขามเตี้ย เดิมตั้งอยู่หมู่ที่สามของตำบลด่านมะขามเตี้ย อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้จัดตั้งตำบลหนองไผ่ขึ้น ทำให้หมู่บ้านหินแดน เปลี่ยนแปลงเป็นหมู่ที่สามของตำบลหนองไผ่ อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี สาเหตุที่เรียกกันว่าบ้านหินแดน เล่ากันว่าในสมัยก่อนแม่น้ำลำพาชีที่อยู่ติดกับโรงเรียนบ้านหินแดน ได้มีก้อนหินก้อนหนึ่งแลบออกมาจากพื้นดิน เมื่อเวลาน้ำในแม่น้ำพาชีลดน้อยลง ทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเรียกว่าหินแลบ เมื่อกาลเวลาผ่านไป คำว่าหินแลบได้ถูกเรียกจนผิดเพี้ยน กลายมาเป็นหินแดนในปัจจุบัน บ้านหินแดนมีเนื้อที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ไร่ ระยะทางห่างจากอำเภอด่านมะขามเตี้ย แปด กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดกาญจนบุรี สามสิบสาม กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อ ดังนี้ ทิศเหนือติดต่อกับตำบลด่านมะขามเตี้ย ทิศใต้ติดต่อกับตำบลแก้มอ้น อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี ทิศตะวันออกติดต่อกับหมู่ที่สี่ หมู่ที่หนึ่ง และหมู่ที่หก ของตำบลหนองไผ่ ทิศตะวันตกติดต่อกับหมู่ที่สอง ตำบลหนองไผ่ และหมู่ที่ห้า ตำบลด่านมะขามเตี้ย บ้านหินแดนมีประชากรทั้งหมด สองร้อยสาม ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประชาชนประกอบอาชีพทำไร่อ้อย ปลูกข้าวโพด ปลูกมันแก้ว ปลูกมันสำปะหลัง ปลูกผักและเลี้ยงสัตว์ ปัจจุบันมีนายอนุวัฒน์วรวงศ์ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน นายอนุวัฒน์วรวงศ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามบ้านหินแดน เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามแปดหก หมู่ที่สาม ตำบลหนองไผ่ อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี การศึกษาสูงสุด ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับคัดเลือกและแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สาม บ้านหินแดน ตำบลหนองไผ่ อำเภอด่านมะขามเตี้ย จังหวัดกาญจนบุรี จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา สิบเจ็ด ปี นายอนุวัฒน์วรวงศ์เป็นบุคคลที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตรงไปตรงมา โปร่งใสและตรวจสอบได้ ไม่แสดงออกถึงพฤติกรรมที่เป็นการแสวงหาผลประโยชน์ มีทักษะความรู้ความเข้าใจในบทบาทอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย และระเบียบวิธีปฏิบัติของทางราชการ มีการวางแผนการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ มีวิสัยทัศน์ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ เสริมสร้างการทำงานให้ประสบผลสำเร็จ ส่งเสริมความสามัคคีปรองดองสมานฉันท์ การบริหารจัดการความขัดแย้งภายในพื้นที่ได้ดีเยี่ยม จนเกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเป็นรูปธรรม ไม่มีประวัติการถูกลงโทษตามมาตรการควบคุม และกำกับดูแลการปฏิบัติหน้าที่ของกำนันผู้ใหญ่บ้าน ในการบริหารจัดการได้ใช้กลไกคณะกรรมการหมู่บ้านดำเนินงานในด้านต่างๆตามแนวทาง ร่วมคิด ร่วมทำ นำชุมชน สู่การพัฒนา มีการจัดประชุมหมู่บ้านอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง และจัดเวทีประชาคมหมู่บ้านเป็นประจำ ทุกวันที่ห้าของเดือน เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบนโยบาย รวมถึงข้อมูลอื่นๆที่เกี่ยวข้อง อันเป็นผลประโยชน์ หรือมีผลกระทบกับประชาชน ได้รับทราบและมีส่วนร่วมในการดำเนินงานด้านต่างๆ จากการบริหารงานซึ่งเกิดจากการมีส่วนร่วมของชุมชน และสิ่งสำคัญคือการทุ่มเทสรรพกำลังกายและใจของผู้ใหญ่บ้านนี้เอง ทำให้หมู่บ้านหินแดนได้รับประกาศเกียรติคุณชนะเลิศอันดับหนึ่ง ระดับเขต หมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และยังได้รับประกาศเกียรติคุณ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง หมู่บ้านต้นแบบประชาธิปไตยดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อธิบดีกรมการปกครอง และได้รับรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ทั้งนี้ด้วยความเอาใจใส่ ทำงานอย่างเต็มใจและเต็มกำลัง การประสานความร่วมมือ ผนึกกำลังของผู้คนในหมู่บ้าน และการมีผู้นำที่มากความสามารถ และมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนางานอย่างต่อเนื่อง ของนายอนุวัฒน์วรวงศ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม หมู่บ้านหินแดน จึงสร้างผลงานอันเป็นที่ประจักษ์แก่ชุมชนสืบไป และหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หมู่บ้านจะปราศจากภัยอันตราย ประชาชนอยู่ดีมีสุข เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง และพร้อมที่จะพัฒนาต่อไป พระอาทิตย์ไม่สิ้นแสง หมู่บ้านหินแดนจะไม่สิ้นคนดี